ครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันโอ้โหมีหลายตัวเลยมีตัวอะไรบ้างครับมาดูกันเลยตั้งแต่ตัวแรกเลย อันนี้เรียกว่า Elephant ช้าง Elephant one two three let's go blue elephant โอ้ย วันนี้เราอยู่กับสัตว์มากมายเลยดูสิเห็นไหมวิ่งไปหาเพื่อนๆแล้ว ดูตัวต่อไป เรนเดีย เอาตัวอะไรได้ไปเสริมตัวหนึ่งให้มันสีขาดสีไหน คิดว่าอันไหนสวยเนี่ยเอาตัวนี้ไปวางก็ได้เนี่ยไป เนี่ย เรนเดีย Cow Rest cow เหมือนจะไม่มีแรงเลย นี่ต่อไปคือ Buffalo Black Buffalo วิ่งคู่กัน ต่อไป Dinosaur มาแล้วควายมาแล้ว ต่อไป Elephant Orange Dinosaur เลี้ยงอีกอันหนึ่งรอเลย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ถ่ายแล้วเอาไปเลี้ยงได้เลย โอเคสำหรับนี้ ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย